สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nexon นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ get key หรือว่าเอาคีย์มาใส่ในแมปบ้าน Banna Town นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเนาะแล้วก็หาคีย์ด้วย โอเคครับ ขั้นแรกมาก็ทำการ run สคริปต์นะครับ สคริปต์ก็แจกในลิงก์ YouTube นะครับ หรือว่าในดิสก็ได้นะครับ ในดิสก็มีนะครับผม ก็กดรับคีย์นะครับ อ่ะ พอกดรับคีย์เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอกลิงก์แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ Google แล้วก็วางลงไปได้เลย อ่ะ พอวางเสร็จนะครับผม ก็ให้มากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะ continue อ่ะ พอกดเสร็จปุ๊บ แล้วก็รอ verify แป๊บนึงนะ พอกดปุ๊บ กด verify เสร็จปุ๊บ อ่ะ มันก็จะหายไปใช่ไหมครับ มาที่ get token ถ้าขึ้นหน้าตาอย่างนี้ที่ไม่ใช่เว็บมันกดปิดนะครับ แล้วกดใหม่ โอเค มันจะขึ้นนี่ครับ work นะ ขึ้นเว็บไซต์มาแล้วทีนี้ก็รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ อ่า มันจะโหลดแป๊บนึงนะครับ พอมาปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา verify อีกรอบนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ กดอีกรอบหนึ่ง พอกดเสร็จ เราก็จะกดปุ่มเขียวๆตรงนี้ไปเลย จากนั้นเนี่ย เราก็รอ สิบ วินะครับ พอรอ สิบ วิเสร็จเนี่ย กด connect ได้เลยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็กด join Discord นะครับผม อันนี้จะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะครับ ก็กดไปทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้น่าจะเข้าไม่ได้นะ not folder จะเข้าไม่ได้ แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ อ่ะ พอกลับมาที่เดิมเสร็จเนี่ย มันก็จะติ๊กถูกเรียบร้อยแล้ว กดต่อไป แล้วก็รอก่อนนะครับ หน้านี้ก็รอแป๊บหนึ่ง ให้มันโหลดเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็จะมีสอนวิธีการใช้งานนะ มีฟังก์ชันใหม่เพิ่มมาด้วยนะครับ โอเค พอเสร็จเนี่ย แล้วเราก็กดตรงนี้ได้เลย เขียวๆตรงนี้นะครับ เสร็จเสร็จปุ๊บ อ่ะ มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็ให้ทำการกด accept ทีหนึ่งครับปุ๊บ ค่าของบางคนที่มันยังกดไม่ได้ครับ มันต้องไปติดตั้งนะครับ ในตรงนี้นะ เว็บ Store นะครับ ไปติดตั้งมานะครับ พอติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลย แล้วรอแป๊บนึง อ่ะ เห็นปะ นี่ครับ เราก็จะได้คีย์มาแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยครับ รอบเดียวนะครับ สำหรับแบบนี้ คัดลอกมานะครับ แล้วก็กลับไปที่ Roblox เราเลย พอกลับมาที่ Roblox นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการวางคีย์ลงไปแล้วกด Enter ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบคีย์นะครับผม ปึ๊บ อ่ะถ้ายังไม่ขึ้นใช่ไหมครับกดอีกทีหนึ่ง อ่ามันจะขึ้นกำลังโหลดใช่ไหมอ่ามันก็จะขึ้นกำลังโหลดเสร็จปุ๊บ ก็ได้แล้วครับแค่นี้ก็ได้สคริปต์แล้วนะครับผมได้ตัวสคริปต์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการหาคีย์ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวฟังก์ชันกันต่อนะ ที่ทำเพิ่มมานะครับก็ จะมี ฟาร์ม พร้อมขายเงินเนาะแบบ พร้อม craft นะครับฟาร์มเสร็จ craft แล้วก็ขายเงินต่อเลยนะครับ ก็ มาดูในกระเป๋านะครับก็จะเช็คกระเป๋าปุ๊บอ่ะมันทำงานยังไงเนาะ ก็อันนี้เป็นองุ่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวกระเป๋ามันจะเต็มเนี่ยแล้วมันจะทำไงต่อนะครับเดี๋ยวผมให้ดู พอกระเป๋าเต็มนะ ครบหนึ่งร้อยอ่ะ ปึ๊บ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ พอครบหนึ่งร้อยแล้วเนี่ยอ่ะมันจะวางมาที่ craft ปุ๊บมันก็จะ craft ให้รัวๆ พอ craft เสร็จก็จะมาขายให้นะครับนี่แล้วก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิม นี่ฟังก์ชันมีประมาณนี้ครับสำหรับสายฟาร์มนะครับผมก็ฟาร์มผมมีแสนห้าละผมเพิ่งฟาร์มมา ต่อไปนะครับในฟังก์ชันจับผู้ร้ายนะครับผม ก็ เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเป็น จี ยู ไอ จับคนร้ายแทนนะครับเป็น จี ยู ไอ สำหรับจับเลยเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการใช้งานฟังก์ชันเนาะก็จะมี เลือกผู้เล่นนะครับ refresh รายชื่อแล้วก็เริ่มจับสมัครตำรวจก็คือไปที่เป็นตำรวจเนาะตรงนี้เนาะ ปึ๊บอ่ะพอกดมาก็ จะเป็นตำรวจแล้วเนาะแล้วก็ลอยเข้าคุกนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับก็เลือกผู้เล่นมา จากนั้นหาชื่ออ่ะอันนี้เป็นก็คือมันเป็นโจรทั้งหมดนะครับตรงนี้กดทีนึง แล้วก็กดจับผู้ร้ายนะปึ๊บ รอแป๊บนึง อ่ะเห็นปะ นี่นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้โอเคนี่เราก็จะได้ผู้ร้ายมาแล้วครับตรงนี้นะ เราก็จะได้ผู้ร้ายมาอย่างนี้นะครับต่อมาเป็นลอยไปเข้าคุกนะครับได้อัปเดตมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมสอนแก้บั๊กด้วยถ้ามันจับไม่ติด อ่ะก็จะได้เงินมา สามพัน นะครับผมทีนี้ refresh รายชื่อไปทีนึงแล้วก็เลือกผู้เล่นต่อนะครับกดเริ่มจับใหม่ อ่ะ แบบเห็นปะ รอบนี้มันจะจับมันดูดูว่าจะจับได้ถ้ามันจับไม่ได้เดี๋ยวผมจะสอนแก้นะ โอเค ปึ๊บจับไม่ได้นะครับพอจับไม่ได้เสร็จเปิดฟังก์ชันมา มาที่หน้าแรกแล้วก็เกิดใหม่ no cooldown นะครับ แล้วก็มาที่ สมัครตำรวจตรงนี้ต่อปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวนะผมหาก่อนอ่ามันหลุดโจรไปแล้วเอาใหม่ใหม่เอาคนนี้ก็ได้แล้วก็กดตรงนี้อ่ะเห็นปะ แค่นี้นะครับมันก็จะรีเซ็ตเริ่มต้นใหม่หมดนะครับมันก็จะได้ละแค่นี้ครับ กดลอยเข้าคุกเหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการแก้บั๊กนะครับผม แก้บั๊กของตำรวจนะเวลาจับไม่ได้นะครับได้อัปเดตมาใหม่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่าเห็นปะได้แล้วนะครับ นี่ว่าจะได้จับได้ทุกคนอย่างนี้เลยนะครับ วิธีเอาคีย์ก็ไม่ไม่ไม่ได้ยากนะวิธีการเอาคีย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเอาคีย์สำหรับ ก็สำหรับการ get key วันนี้ครับ เอ้ยไม่ไม่ต้องกดไปกดปิดนะครับ ถ้ากดปิดมันก็จะหายไปผมลืมเอาออกนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตฟังก์ชันเรื่อยๆนะครับ ติดตามข่าวสารได้ใน Discord นะครับผม